ฟ้องชู้ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันพอสมควรเลยวันนี้ก็จะอยู่กันในเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานที่เราต้องใช้ในการฟ้องชู้นะครับในเบื้องต้นเลยนะครับถ้าเกิดเราอยากจะฟ้องชู้เนี่ยเราต้องมีอะไรเบื้องต้นเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยท่านต้องมีทะเบียนสมรสก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดท่านไม่มีทะเบียนสมรสนะครับท่านก็ไม่สามารถไปฟ้องชู้ได้ท่านคบหาเป็นแฟนกับผู้ชายอยู่กับผู้หญิงอยู่อย่างนี้นะครับแต่ท่านยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสท่านก็หมดสิทธิ์หมดโอกาสที่จะไปฟ้องชู้นะครับถึงแม้ว่าท่านกับสามีจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ตามแต่ท่านยังไม่ได้จดทะเบียนท่านก็ไม่สามารถ ไป ฟ้องชู้ได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเกิดชู้กับสามีเราแอบไปจดทะเบียนสมรสกันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับสามีเรากลับมาได้เสียกับเราอีกนะครับคนที่จะโดนฟ้องชู้นะครับทีนี้ก็จะเป็นเราแล้วทั้งๆที่ในความเป็นจริงเราเป็นเมียหลวงนะครับชู้เป็นเมียน้อยแต่ชู้มันนะครับดันมีทะเบียนสมรสนะครับตามกฎหมายเขาก็ถือว่าเป็นเมียหลวงทันทีเลยระวังนะครับเป็นชู้ไม่รู้ตัวอ่าทีนี้ก็กลับมาสู่ในเรื่องของเรากันอีกนะครับในเรื่องของเราก็คือเราต้องมีพยานหลักฐานอะไรบ้างในการฟ้องชู้นะครับหลังจากเรามีทะเบียนสมรสแล้วนะครับถ้าเกิดสามีเรา ภรรยาของเราไปมีชู้นะครับเบื้องต้นเลยต้องมีหลักฐานให้ได้ว่า ชู้คนนั้นนะครับทราบว่าสามีของเรานะครับมีภรรยาอยู่แล้วเช่นว่านะครับเรานะครับในฐานะภรรยาเปิดเผยตัวตนนะครับรูปโปรไฟล์ของสามีมีรูปแต่งงานอ่าหรือว่าอ่าที่ทำงานของสามีเป็นที่รู้กันว่าเราเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายพาลูกไปเที่ยวเล่นอยู่ที่สำนักงานของ ตัวสามีที่ออฟฟิศของสามีอยู่บ่อยๆไปออกงานอะไรกับเราบ่อยๆด้วยกันแต่อีตัวเลขาตัวดีนะครับเสือกมาเป็นชู้กับสามีเราซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทอะไรต่างๆซึ่งอย่างนั้นนะครับตัวเลขาคนนี้ก็ต้องย่อมรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าสามีของเรามีภรรยาอยู่แล้วก็คือตัวเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสามีเราไปหลอกเขาว่าเป็นโสดเป็นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไอตัวคนนั้นไม่มีทางรู้ได้จริงๆอย่างนั้นมันถือว่าขาดเจตนานะครับตัวชู้สามารถมาสู้คดีได้แต่ถ้าเกิดชู้ไม่รู้อยู่มาวันหนึ่งเราในฐานะภรรยาหลวงเราก็ไปบอกว่าอันนั้นสามีกูนะอ่าต่อมาเขายังไปเล่นชู้กันต่ออีกอย่างนั้นนะครับถือว่าตัวชู้หรือว่าตัวภรรยาน้อยคนนี้ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวสามีของเรามีภรรยาอยู่แล้วก็คือตัวเรานั่นเองแบบนั้นก็ไม่สามารถอ้างได้นะครับทีนี้มาดูหลักฐานในข้อที่สองกันหลักฐานก็คือ ต้องมีหลักฐานที่แสดงโดยชัดแจ้งว่านะครับ เขาสองคนเป็นชู้กันหลักฐานยังไงเช่นว่าถ้าเกิดมีภาพถ่ายขณะร่วมเพศเลยอย่างนั้นนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วว่าทั้งคู่นะครับเป็นชู้กันแต่ถ้าเกิดเราไม่มีภาพถ่ายที่ทั้งคู่ร่วมเพศกันอยู่นะครับเราอาจจะมีภาพถ่ายอย่างอื่นเช่นว่า ไปเช่าบ้านอยู่กันสองคนอ่าไม่มีคนอื่นอยู่เลยนะครับเข้าไปตอนเย็นออกกันมาอีกทีตอนเช้าซึ่งมันผิดลักษณะวิสัยของชายหญิงนะครับเลี้ยวเข้าโรงแรมอะไรต่างๆเราหาหลักฐานเองไม่ได้เราอาจจะต้องจ้างนักสืบจ้างหลานๆอ่าเด็กๆอะไรต่างๆไปเที่ยวแอบถ่ายรูปให้ต่างๆนะครับตรงนี้เราก็ต้องพยายามเก็บหาข้อมูลให้มากที่สุดหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีหลักฐานตรงนั้นจริงๆนะครับเราก็ต้องไปหาหลักฐานที่ทั้งคู่แสดงออกกันโดยเปิดเผยว่าทั้งคู่นะครับอ่าเป็นสามีภรรยากันเช่นว่าอ่าสามีเราได้รับเกียรติไปงานแต่งงานแล้วก็ไปขึ้นเป็นประธานในพิธีนะครับพาชู้คนนี้ขึ้นเวทีไปโดยเปิดเผยผู้คนในงานต่างก็เข้าใจกันว่าสองคนนั้นคือสามีภรรยากันหรือว่าเดินจูงมือกันอยู่ในห้างซึ่งผิดปกติวิสัยอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านก็ต้องมานำสืบให้ได้ว่าทั้งสองคนเป็นชู้กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่รับสารภาพขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของโจทก์ที่จะต้อง มีภาระการพิสูจน์นะครับพยายามเก็บหลักฐานให้มากที่สุดก่อนนะครับแล้วเอาหลักฐานพวกนี้แหละมาปรึกษาทนายความเพื่อตั้งเรื่องในการฟ้องคดีเราสามารถฟ้องชู้ได้โดยที่ว่าไม่ต้องฟ้องหย่าสามีก็ได้นะครับฟ้องชู้เนี่ยเราสามารถเรียกค่าเสียหายด้วยด้วยถ้าเกิดเราเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมก็อาจจะได้เยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเราเป็นชาวบ้านธรรมดาก็อาจจะได้น้อยลงมาหน่อยแต่ดีกว่าเราไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองเราไม่ดำเนินการอะไรเลยนะครับไปตบเขาทำร้ายเขานะครับเรากลับต้องโดนคดีอาญาอีกมาเล่นกันอย่างนี้ดีกว่านะครับเล่นกันโดยใช้กฎหมายโดยเปิดเผยเปิดหน้ามาฟ้องกันเลยดีกว่าอย่างนี้นะครับให้เขาได้อับอายไปเลยอย่างนี้มันจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดไอตัวสามีตัวดีคนนี้ของเรานะครับ เราอยากจะฟ้องหย่ามันด้วยแล้วเราก็สามารถฟ้องหย่าสามีแล้วก็ฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายแล้วก็ถ้ามีลูกมีอะไรต่างๆฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับตรงนี้ท่านสามารถมาปรึกษาผมหรือว่าปรึกษาทนายใกล้ๆบ้านดูใครที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้หรือใครกำลังปวดอกปวดใจอยู่เกี่ยวกับสามีมีชู้ภรรยามีกิ๊กอะไรต่างๆตรงนี้นะครับลองคอมเมนต์กันดูด้านใต้หรือว่าสามารถ กดติดตามแฟนเพจผมแล้วก็ ลองมาสอบถามกันในแฟนเพจดูได้นะครับแต่ก็ต้องรอนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้นะครับมี แชทสอบถามกันเข้ามาวันหนึ่งเป็นร้อยเลยนะครับผมก็พยายามไล่ตอบกันให้อยู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมกันเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็เกือบ สองแสน subscribe แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ว่าติดตามกันมาโดยตลอดยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ